สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยืนยันแล้วข้าวโอ๊ต แอคซิสคือดาราปริศนาติดโควิดจากปาร์ตี้วันเกิดมะตูมความคืบหน้าล่าสุดยืนยันแล้วว่าข้าวโอ๊ตหนุ่มวงบอยแบนด์ที่ตกเป็นเป้าว่าคือนักร้องนักแสดงที่ติดโควิดจากเคสดีเจมะตูมติดเชื้อโควิดจริงแต่พบเชื้อเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลล่าสุด พี อาร์ เฉพาะกิจของค่ายต้นสังกัดได้ออกมาแจ้งว่าจากการติดต่อสอบถามดอเชธีรเดชผู้จัดการส่วนตัวของน้องได้คุยกับข้าวโอ๊ตหัวหน้าวงแอคซิสยอมรับว่าโอ๊ตไปร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดดีเจมะตูมที่คอนโดในวันที่ แปด มกราคมจริงและได้เดินทางไปโรงแรมบันยันทรีในวันที่ เก้า มกราคมเพื่อไปพบกับเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูมแต่โอ๊ตไม่ได้เข้าไปในงานหลังจากพบเพื่อนคืนนั้นแล้วจึงเดินทางกลับกระทั่งมีอาการป่วยประกอบกับเห็นข่าวดีเจมะตูมติดโควิดโอ๊ตจึงได้เข้าพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมแพทย์แจ้งว่าโอ๊ตมีเชื้อโควิดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จึงให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อรอผลแน่ชัดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมว่าหายหรือว่าติดโควิด สิบเก้า ชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามโอ๊ตจะวิดีโอคอลเพื่อเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดพร้อมทั้งทำรายละเอียดยิบกับมดดำคชาภาในรายการแฉและขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาปกปิดไทม์ไลน์แต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ